สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยกับผม ต้นมวยเด็ดสามดาวนะครับ เมื่อวานมวยเด็ดสามดาวก็ แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับที่ช่องเจ็ดสีนะครับ ก็กราบขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ ก็ข้อมูลเราไม่แน่นพอนะครับ มวยจะกินจะกินก็เสมอไปนะครับ ไปกันที่อาทิตย์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะครับ ทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์ครับ เพชรนพเดช นพเดชมวยไทย จะพบกับ เด่นเมืองจันทร์ ปอมงคลอิน คู่ที่สอง ยอดนาทีพดุงใจมวยไทยจะพบกับฉลามเงิน สิทธิ์ฉลามขาว คู่ที่สาม ราชันสอสมนึกจะพบกับ น้องแชมป์ สวนอาหารปีกไม้หรือว่าน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงนะครับ แล้วก็คู่เอกครับ ปานเทพ วี เค เขาใหญ่นะครับ จะพบกับราชเดช ที เอ็น มวยไทยนะครับ ก็ ไปดูฟอร์มกันนะครับ ดูฟอร์มคู่ที่หนึ่งนะครับ เจ้าเพชรนพเดชนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์ ชกมาทั้งหมด สี่สิบ ครั้งนะครับ อายุ สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เป็นเข่าใน เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นบวกฝีมือนะครับ เป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ชกมาทั้งหมดห้าสี่สิบ เอ้ย ชกมาทั้งหมด สี่สิบ ครั้งนะครับ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลนะครับ สามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนเพชรสาม เสมอเพชรพอใจ แล้วก็ล่าสุดชนะคะแนนเพชรพอใจนะครับ จะพบกับเด่นเมืองจันทร์ ปอมงคลอินนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์เท่ากัน ชกมาทั้งหมด หกสิบ ครั้ง เป็นเด็กหนุ่มอายุ สิบแปด สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป็นมวยเข่าในบวกฝีมือนะครับ เป็นมวยจากจังหวัดศรีสะเกษ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด กิโล สามฟอร์มหลังยังไม่ชนะใครเลยครับ เสมอยอดกุมาร แพ้น็อก เพชรทวีชัย แล้วก็ล่าสุด แพ้คะแนนสิงห์สุราช คู่นี้ผมชอบไปที่เพชรนพเดชนะครับ เพชรนพเดช นพเดชมวยไทยนะครับ ฟอร์มหลังชนะ เจ้าเพชรพอใจได้ติดตามากๆเลยนะครับ วันนั้นสนุกมากเลยครับวันนั้น ไปกันที่คู่ที่สองนะครับ ยอดนาทีพดุงใจมวยไทยนะครับ เป็นมวยจากจังหวัดสุโขทัยนะครับ ชกมาทั้งหมด ห้าสิบ ครั้ง อายุ สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบสี่ กิโลนะครับ ชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีครับ ยอดนาทีครับ สามฟอร์มหลังมี ชนะน็อกสายนาที ยกที่สี่ที่ ที วี ซี นะครับ แล้วก็ชนะคะแนน โชคพิชิต โชติบางแสน ล่าสุดชิงมวยรอบปูนเสือแพ้น็อกเป็กปตททองทวียกที่สามนะครับ โดยจะพบกับเจ้าฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวหรือว่าฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เท่ากันชกมาทั้งหมดเจ็ดสิบครั้งอายุสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ เป็นมวยจากสงขลา น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโล สามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนโชคพิชิตโชติบางแสนแพ้คะแนน หนึ่งธรณีก๋วยบางคอแหลมแล้วก็ล่าสุด ชนะคะแนนสิงห์อีสานนะครับวันนั้นดูพลิกชนะคะแนนนะครับ คู่นี้นะครับมวยเข่าในเหนียวแน่นก็ต้องเป็นเจ้าฉลามเงินมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว ฝีมือดีเตะหนักต่อยแรงก็ต้องเป็นเจ้ายอดนาทีนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่ ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยนะครับ ไปกันที่คู่ที่สามนะครับราชันสอสมนึกนะครับเป็นน้องชายของเจ้า อภิวัตรสอสมนึกนะครับเป็นมวยจากจังหวัดหนองคายนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ชกมาทั้งหมดหนึ่งร้อยครั้งอายุยี่สิบหกปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเป็นมวยฝีมือบวก เข่าใน เตะหนักต่อยแรงศอกคมนะครับเจ้าราชันนะครับ สามฟอร์มหลังของเจ้าราชันนะครับ มีชนะคะแนนพลอยขาว แพ้น็อกเดชพิชัย แล้วก็ล่าสุดนะครับชกไว้ชนะน็อกเพชรนำชัยสจารุวรรณนะครับหรือว่าเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนนะครับ จะพบกับน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงหรือว่าน้องแชมป์ สวนอาหารปีกไม้นะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เท่ากันชกมาทั้งหมดหนึ่งร้อยครั้งอายุยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองครับเป็นมวยจาก นครราชสีมานะครับ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบแปดกิโลครับซ้อมอยู่ที่ค่ายสสมหมายนะครับบางกะปิ สามฟอร์มหลังชนะคะแนนเพชรเอกแพ้น็อก ยอดดอยยกที่หนึ่งแล้วก็ ล่าสุดชนะน็อกอภิสิทธิ์เมฆมวยไทยนะครับ <coughs> คู่นี้นะครับ เตะหนักต่อยแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับ อาวุธจุกจิกด้วยกันทั้งคู่ศอกคมหมัดคมด้วยกัน ผมชอบไปที่น้องแชมป์นะครับการผ่านมวย กระดูกมวยความเก๋า ดูดีกว่าครับชอบไปที่น้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้นะครับหรือว่า น้องแชมป์ลักกี้บันเทิงนะครับคู่เอกครับปานเทพบีเขาใหญ่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ชกมาทั้งหมดหนึ่งร้อยครั้งนะครับอายุยี่สิบสามสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเป็นมวยจากกระบี่น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบเก้ากิโล ล่าสุดนะครับ สามฟอร์มหลังแพ้คะแนนไอ้แพ้น็อกเจ้าภูมิใจไทยนะครับที่ เวทีลุมพินีนะครับวันลุมพินีนะครับ ชนะคะแนน ก็แพ้คะแนนเพชรสมานโสสมานการเม้นนะครับล่าสุดชนะน็อกเจ้าพลายพยัคฆ์นะครับสามฟอร์มหลังแพ้สอง ชนะหนึ่งนะครับจะพบกับ ราชเดช ที เอ็น มวยไทยนะครับอายุ ยี่สิบสามปีชกมาทั้งหมดหนึ่งร้อยครั้ง ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับเป็นมวยจากอุตรดิตถ์ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบแปดกิโลนะครับ สามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนน ฤทธิเดช แพ้คะแนนฉัตรพลอยแล้วก็ล่าสุด โดนนับแต่กลับมาชนะเจ้าไม้สังคำ สอยิ่งเจริญการช่างนะครับ คู่นี้นะครับชอบไปที่เจ้าปานเพชรนะครับได้ใหญ่ขวางอยู่นะครับอาวุธหนักแรงกว่านะครับ กระดูกการผ่านมวยดูดีกว่ากว่านะครับผมชอบไปที่เจ้า ปานเพชรปานเทพ วี เค เขาใหญ่นะครับปานเทพ วี เค เขาใหญ่นะครับผมชอบ ไปทวนนะครับทวนมวยรักมวยชอบนะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่เพชรนพเดชนพเดชมวยไทย คู่ที่สองชอบไปที่ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม คู่ที่สามรองคู่เอกชอบไปที่น้องแชมป์ลักกี้บันเทิงแล้วก็คู่เอกชอบไปที่ปานเทพ วี เค เขาใหญ่นะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆกันนะครับขอบพระคุณมากครับ